Auto.
อย่าอยู่ในเอาเตอร์ น้องนั่งอย่างนี้นะคะอย่า นะ
Lekker.
อืม อ๋ออยากขอพี่กินอีกหนูทำหน้า ครั้งสุดท้ายนะ ทำอะไร สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phakdi Manee family นะคะ เรากลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนไหมคะ สวัสดีจ้าทำไงลูก
Ja.
จ้า มือไม่ว่างใช่ไหม จ้า หายไปนานนะคะ เพราะว่ามิลาน่าเป็นอีสุกอีใสค่ะ แล้วคือแบบ เป็นเต็มหน้าเลย เป็นทั้งหน้าเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออไม่อยากถ่ายน้องเท่าไหร่ กลัวแบบว่าเขาย้อนกลับมาดูแล้วมันรู้สึกแบบ เออบางทีบางคนอาจจะแบบอืมเป็นเยอะเป็นอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบไม่ถ่ายน้องนะคะรอให้แบบพอหายดีบ้างตอนนี้ก็มีแบบแห้งบ้างเป็นสะเก็ดบ้างหลุดแล้วบ้างค่ะ ก็ต้องมารักษาริ้วรอยอีกต่ออีกนะคะ ก็จะรักษายากหน่อยมีพี่แนะนำมาให้ทาวิตามินอีช่วงนี้เราก็ทาวิตามินอีให้น้องไม่ค่อยตากแดดมากถ้าเกิดออกไปข้างนอกก็ ใส่หมวกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เป็นห่วงก็ตรงที่หน้าเขาแล้วแหละ เพราะเป็นผู้หญิงเนาะแบบมันมีน้องเขาจะมีจุดใหญ่ๆ ก็คือที่เป็นแผลใหญ่ๆ ก็คือมีจะมีใต้ตาช่วงตรงนี้ตรงนี้นะคะ ก็มันพอสะเก็ดหลุดแล้วมันก็มีแบบว่าเป็นหลุมอะเป็นหลุมเป็นรู แม่ก็หวังว่า มันจะไม่เป็นรูใหญ่นะคะลูกค้า อะไรไม่ต้องป้อน <laughs> ไม่ไม่กิน ไม่ไม่กินค่ะขอบคุณนะคะ ตอนแรกเราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ แล้วน้องเขาเห็นขนมปังวางอยู่เขาจะกิน มิลาน่าเป็นเด็กที่แบบตื่นมาแล้วกิน ระหว่างเล่นก็จะกินกินกินแบบ บางทีไม่เป็นมือที่ชัดเจน เพราะว่าน้องเขาอยากกินอยู่ตลอดคือแบบร้องร้องจะกินเราก็โอโอเค กินได้ก็กินไป <laughs> จริงๆก็จะออกไปข้างนอกแล้ว แล้วเนี่ยท่าทางก็ง่วงด้วย แต่ก็อยากอยากจะกินอีกก็เลยโอเค กินกินไป กินเสร็จเรียบร้อยค่อยออกไปอีก เพราะก่อนหน้านี้เขากินแล้วขึ้นไปอาบน้ำกันลงมาเสร็จก็มากินอีก
สวัสดีดักกู
สวัสดีครับทุกคนอะไรเอ่ย ตัง
ตัง
สตางค์ดำปิ๊ปีเอาใส่ไว้ เอาใส่ในนี้ก็ได้ อืม เนี่ย อ่าใส่ครับจะได้ไป ไปลูกไปไปไป โอเค โอเค <laughs> น้องรถไม่ขยับจะร้องไห้แล้ว อย่าอยู่ในเอาเตอร์ น้องนั่งอย่างนี้นะคะอย่า อะอะ ไป let's go พอดีซื้อของเสร็จแล้วเดินออกมาข้างนอกนะคะ เจอยายคนไทย ยายเขาเดินมาซื้อของก็เลยชวนเจเดนเข้าไปซื้อของด้วย เจเดนก็ไปกับยาย ตอนนี้มิลาน่าก็เลยมานั่งรอเจเดนข้างนอกกันค่ะ จ๊ะ สนุกไหม อย่า ได้อะไรมา โอ้โห ได้ขนมด้วย ขอบคุณค่ะยายหรือยัง เรียบเรียบเคียงเคียงอะไร อะไร ของเจเดนอะไร ของเจเดน เอาให้เจเดนไป เนี่ย ของเจเดนนะคะ ของหนูมีแล้วไงลูก มองอะไรอีก อันนี้ก็ของเจเดนทั้งนั้นแหละ หนูจับได้แต่กินไม่ได้ โอเค <laughs>
Emmy!
ไม่มี น้องไม่ได้กิน อะไรอ้อ อะไรครับ โยโย่ แล้วค่อยม้วนทำไม อืม พอแล้ว ให้น้องชิมด้วย มันใจดีจังเลยน้องไม่กินน้องบ้วนทั้งนั้นเลยลูก นะ
Lekker.
อืม อ๋ออยากขอพี่กินอีกหนูทำหน้า ครั้งสุดท้ายนะ <laughs> ยังไม่ทันได้เลย โอเค <laughs> ท้าขอ ท้าขอ อืม ผม ผมน้องเนี่ย ผมมาเบี้ยวๆตรงนี้ มัดจุกแล้วมันเบี้ยวเพราะใส่หมวกนะครับนี่นะลูก ใจเย็นๆลูก โอ้ยจะปีนนะจะปีน
Eten auto.
จะอดทนไม่ไหวเลยเหรอ น้องมอง แบ่งกันกินไงลูก อ่ะ มิลานะ
Mama.
จ๋า ลองรอลูกพอแล้ว อ่ะยืนหน่อยค่ะ ยืนหน่อยค่ะ ยืนหน่อยค่ะ ยืนค่ะ ค่ะ ค่ะ อีกนิดนึง เก่งจังเลย เก่งค่ะ เก่งมาก เก่งมากค่ะ อ่า <laughs> ต่อไปก็เดินนะคะ มิลานะมิลานะจุ๊บจะได้ยังไงลูกอาจจะได้แค่อ๋อจุ๊บอย่างนี้เหรออาปากขนาดนี้เลย <laughs> อ่าเอาลูบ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  <laughs> เอารักกัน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  อ่าอ่าไม่ตีไม่ตีค่ะลูบลูบลูบ <laughs> เอา ทำอะไร
ชิ้นแม่
จะฉีดแม่เหรอ หนูรอฉีดใคร ป้าป้ามายัง
หนู
ยังไม่มา รอฉีดน้ำพ่อนะคะ จะเล่น เป็นพลทหาร เตรียมยิงนะ โอเคป่ะ ไปดักรอเลย
Ja, wil je waterpistool?
<laughs>
Zou verboden moeten worden.
ยาว
Zo.
อร่อยไหมคะ
Nee, nee, dat is oké.
อร่อยไหม อืม กินไปครึ่งหนึ่งแล้วหมูเนี่ย มาหม่ำไหมคะ อืม อร่อยไหม นะ อร่อยไหม อ๋อ หมดเลย หมดเลยจ้า แล้วก็อร่อยไหม
Lekker.
วิปเปอร์
Ja. Lek.
Champignon zou lekker of niet?
Ja.
Ja?
Lekker.
Helemaal goed?
Nee, een beetje dun.
<laughs>
Maar het smaakt lekker.
โอเค ขอบคุณค่ะ
Als je wat dikker is, blijft het liggen, toch? Nou blijft het niet liggen.
อืม
Nou wordt het soep. Soep! Soepie! Hey Jaden, wat ben je aan het doen?
เดินเข้าห้องน้ำไม่ออกมาสักที <laughs>
Jaden! Zak maar mij.
ที่รัก
Daar gaat je video.
นี่คู่นะปะปะ
Hoezo? Dat is een jongen.
น้องนี่จ้าน้องยง
<laughs> Ja, dat komt vanzelf.
ย่ามันได้เลยไง
Jaden! Alles goed? Wat ben je aan het doen? Wat ben je aan het doen? Huh?
ฉี่บอกว่าป่ะสิ
Ben je klaar? Is gelukt?
อืม เป็นกบ
Ja? Deur dicht? Ja?
อร่อยไหมลูก โอเคไหม
โอเค
โอเคทำมือไงนะ โอเคทำมือไงนะ โอเคอะทำยังไงนะ วันนี้หนูทำอะ
โอเค
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
Dat is drie.
<laughs> โอเคทำมือไงนะ
Oké. Zo. Vijf.
Five O
Nee, vijf. Nee, vijf. En dan tien en duim.
five
Hup. Ja. Oké.
เออโอเค โอเคไหม
โอเค
หันอีกด้านหนึ่งสิ
Zo.
เนี่ย
Oké.
โอ
Oké.
โอเค
<laughs>
Ja, geef maar. Lekker.
Hey. Hey.
อย่าไม่อย่างนั้น
Papa,
Ja.
die kan lekker.
Mm.
Die lekker.
Ja.
Kaka.
อร่อยไหมลูก <laughs> วันนี้พิเศษหมูอร่อยนะ หนูเติมด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆวันเนี้ย
Ja. Ja, dat
ป้าปาก็เติมค่ะ
Cheese.
แม่ก็เติม
Kaas.
โอ้โห ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆอ๋ออ้าว ชนน่ะ เบาๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Phakdi Manee family ของพวกเราด้วยนะคะ